สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจครับ ให้รู้กันไปเลยว่าฟิล์มที่มีอยู่ในตลาดกับฟิล์มของ Ameritech ดีหรือไม่ดีแตกต่างกันยังไง มาชมดูครับ อ่ะอันนี้นะครับเป็นฟิล์ม ที่อยู่กันในตลาดที่ว่าราคาย่อมเยาราคาไม่สูงมากนะครับ ขอไม่เอ่ยนามยี่ห้อนะครับว่า มันจะมีคุณสมบัติเนี่ยมากน้อยเพียงใด เดี๋ยวเรามาทดสอบกันว่า Hydrophobic Self Healing หรือว่า Anti Yellowing เนี่ย มันจะแตกต่างมากน้อยกันแค่ไหนนะครับ เรามาชมกัน ดูจากลักษณะการการรีดการติดตั้งนะครับ มันก็เหมือนปกติไม่ไม่ไม่ได้ต่างกันค่อนข้างใสนะครับ ถามว่าฟิล์มมาใสไหมค่อนข้างใส เบื้องต้นเนี่ยมีความใสที่แบบใช้งานง่ายเลย การติดตั้ง ก็ค่อนข้างง่าย ตัวนะครับ เรามาดูกันฟิล์มของ Ameritech เนื้อสัมผัสเบื้องต้นเนี่ยผมบอกให้ได้เลยว่า มีความ หนาแล้วก็ การยืดหยุ่นเนี่ยค่อนข้างที่จะดีกว่า นะครับ ความเงางาม ความสวยของผิวฟิล์ม ในตอนติดตั้ง ผิวฟิล์มเนี่ยค่อนข้างจะเรียบเนียนสวยกว่า มันเป็นผิวส้มเหมือนตัว ยี่ห้อในตลาดที่มี อ่ะขั้นตอนแรกนะครับในการทดสอบฟิล์มเนี่ย ทั้งสองตัวนะครับ เรามาดูกันก่อนว่าผิวเนี่ยในการติดตั้งไปเสร็จเมื่อเมื่อเวลามันเซตตัวเนี่ยมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาลองดู ผิวสัมผัสตอนนี้ที่ผมเช็ดฟิล์มที่ด้อยคุณภาพในตามตลาดมีเนี่ยลองมาสังเกตดูนะครับ ว่าเวลาเช็ดไปเนี่ยมันจะดูสากๆไม่ค่อยลื่น แล้ว ลองมาสังเกตดู อันนี้คือแค่ผ้านะครับ เช็ดลงไป ดูรอยสิครับ ที่เกิดขึ้น ขึ้นมา นี่รอยจากผ้านะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูดูอีกตัวกัน อ่ะ เรามาดูอีกตัวนึงครับของ Ameritech ว่าเป็นไงโอ้การเช็ดไม่ต้องห่วงครับ ลื่นมาก smooth แล้วรู้สึกว่าผิวสัมผัสเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ เงางามนะครับ ไม่มีผิวส้ม ถามว่ามีไหมมี รอยผ้ารอยผ้ายังไงมีครับ แต่เดี๋ยวมาลองดูในการทดสอบเกี่ยวกับ self healing กันดู คุณสมบัติแรกนะครับที่ ในการติด Paint Protection Film สิ่งหนึ่งที่อยากได้เกี่ยวกับรถของคุณลูกค้าแต่ละคนนะครับ คือ Hydrophobic จะเป็นยังไง ลองมาดูกันครับ เห็นไหมครับ เราลองมาดูนะครับ ฟิล์มที่มีคุณภาพกับฟิล์มด้อยคุณภาพ hydrophobic หรือว่า ลูกน้ำบนใบบัวนะครับ ที่ภาษาทางชาวบ้านเขาเรียกกันนะครับ ค่อนข้างที่จะมีความกลมและลื่น ง่าย นะครับ ดูอีกที่หนึ่ง เป็นปื้นน้ำนะครับ มีคราบติดตลอด อันนี้เขาเรียกว่าไม่มี top coat หรือว่า hydrophobic เลย มีก็น้อยมากครับ เปรียบเทียบกับการที่ จะคืนตัวของผิวฟิล์มหรือ top coat เนี่ยในการเรียก self healing นะครับ มันก็จะมีหลายการทดสอบ หรือหลายการที่จะลูกค้าเนี่ยจะออกไปประสบกันข้างนอก ก็คือเรื่องสะเก็ดหิน เรื่องของมีคม นะครับ ว่าเราอาจจะผิดพลาดที่จะเข้าไปปลูกป่าฝ่าดง หรือว่าโดนรอยกิ่งมงกิ่งไม้นะครับ เราจะมาดูกันว่าฟิล์มตัวนั้นน่ะ มันจะป้องกันให้รถเราเนี่ยมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวเรามาดูฟิล์มที่เราเรียกว่าฟิล์มด้อยคุณภาพในตลาดครับ ที่มี เรามาลองดูกันครับ เมื่อแรกสัมผัสนะครับ ในการลงน้ำหนักเนี่ย ระดับหนึ่ง ถามว่ามีการ self healing ไหม มีนะครับ ไม่ใช่ไม่มี เรามาลองเพิ่มแรงนิดนึง สังเกตดูครับ นิดเดียว อันนี้คือเพิ่มไปนิดเดียว ฟิล์มเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีความ บาง เกิดการเป็นรอย ได้ง่าย แทบจะไม่ได้เป็นแบบกิ่งไม้ใหญ่ๆเลยครับ แค่รอยนิดเดียว อ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกัน กับ Ameritech นะครับ อันนี้สังเกตนะครับ ผมไม่ใช่เมค ผมไม่ใช่อะไรขายใครนะครับ อันนี้ผมลูบเพียงนิดเดียว นะครับ กับอันนี้ผมขูดเลย ขูดเลย ขูดอีก เนี่ย ขูดอีก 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 ลองดูครับ สังเกต ยังไม่ถึงนะครับ ต้องแรงมากนะครับ ถึงจะเป็น แต่ถ้าธรรมดาปกติมาเลยครับ จอดรถขวางใคร ใครกรีดรถ แค่บางๆ แค่นี้สบาย ส่วนรอยที่ขีดธรรมดาครับ หายแน่นอน แต่อันนี้ไม่หายแล้ว ตั้งแต่รอยผ้าเช็ดเลยครับ ยังไม่หายเลย ข้อสรุปง่ายๆนะครับ ฟิล์มดีหรือไม่ดีไม่ได้วัดกันที่ราคา ฟิล์มดีหรือไม่ดีไม่ได้วัดกันที่ยี่ห้อ เลือกฟิล์มที่คุณสมบัติที่ทางบริษัทหรือแบรนด์ต่างๆเนี่ยการันตีให้คุณว่าความหนาเท่าไหร่ self healing มากน้อยแค่ไหน ป้องกันมากน้อยแค่ไหน แล้วคุณค่อยเชื่อครับ อย่าไปเชื่ออะไรผิดๆ คำแนะนำดีๆจาก Ameritech Thailand ครับ สวัสดีครับ